สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเกม Mobile Legends นะครับวันนี้ขอโซโล่เดี่ยวๆเพียวๆไปเลยนะครับไปหาเพื่อนข้างหน้านะครับกับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือมั่วเช่นเคยนะครับ <laughs> มารอสักครู่เดียวนะครับเข้าไปที่กฎการเริ่มต้นนะครับหรือว่ากดเตรียมพร้อมนั่นเองนะครับผมก็ทำกฎเป็นคนแรกเลยนะครับมาวันนี้ขอเล่นไปที่จูล่งนะครับเทพเจ้าแห่งการสายฟาร์มนะครับและการตีป้อมเร็วนะครับเลือกไอเทมไปที่ jungle เป็นที่เรียบร้อยและป๊าบเข้าให้นะครับ1ดอกนะครับผมแต่ขอออกตัวก่อนนะครับว่าอันนี้ผมมาพากย์ทีหลังนะครับผมอัดคลิปเป็นผมอัดจริงๆนะครับแล้วผมมาอัดคลิปและผมมาพากย์เสียงใส่ทีหลังนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการชมนะครับมาเริ่มสตาร์ทเข้ามากันที่หน้าเกมแล้วนะครับผมมาเริ่มออกตัวกับจูล่งไปรอกันที่ป่ากันเลยนะครับผม monster จ่วง monster ไปแล้วจ่วง monster ไปแล้วครับผมป๊าบเขาให้นะครับดูดีดูดีดูดีใครจะอยู่ใครจะไปนะครับระหว่างผมกับ monster นะครับเพิ่งเลเวล1นะครับผมมาสับไปนะครับโอ้โหอาลูกาดเข้ามาแย่งฟาร์มได้อย่างไรครับอย่างนี้จริงๆแล้วอาลูกาดนี่ครับเป็นตัวฟาร์มที่แน่นมากเลยครับแต่ว่าเสียสละให้ผมไม่ได้เลยครับเพราะว่าผมออก jungle มาแล้วครับมาตี creep monster ป่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตายไม่ตายตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่สนใจแล้วครับอาลูกาดมาแย่งซันกันซะเลย <laughs> creep ตัวแรกแย่งซันไปเลยนะครับมาโอ้โหเจอซันฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้โหงัดมางัดออกมางัดออกมาไม่ได้นะครับโอ้โหโดนซันตบไปเรียบร้อย1 kill นะครับผม มาล้วงป้อมกันต่อเลยนะครับอย่างนี้ไม่มีใครมากันโอ้อาลูกาดกันบนให้เราสวยนะครับน่ารักมากเลยมาใส่ป้อมกันต่อนะครับเห็นถึงทีมเวิร์กกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับทีมนี้นะครับผมมาสอยป้อมไปสอยป้อมไปนะครับ creep เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องถอยไม่ต้องหนีไม่ต้องหายนะครับใส่ไปใส่ไปโอ้โหไอเสือมาว่ะถอยดีกว่าอย่างนี้ป้อมใกล้แตกแล้วนะครับผมถอยถอยถอยมาเอาใหม่นะครับไม่ยอมนะครับสับป้อมต่อเราเลยกับจูล่งนะครับมาตายแล้วมาเดียวๆก็ไปเลยงัดออกมานะครับงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดนะครับใส่กับเสือไปแล้วปุ๊บปั๊บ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 นะครับมันรอดนะครับหนีนะครับจะไปช่วยอาลูกาดนะครับอ้าวตายครับผมอาลูกาตายแบบนี้ก็ถอยสิครับมาเรามีซันอยู่ไม่กลัวนะครับโจงเขาให้งัดออกมาอีกเอ้าอาลูกาเอ้ยไม่ใช่ซันซันซัน <laughs> ซันทำไมทำอย่างนี้ไปเราตายมาไม่เป็นไรจุดเริ่มต้นกันใหม่นะครับไปที่เลนบนดีกว่าเราไม่ไปหามันแล้วนะครับผมมาโอ้โหป้อมโล่งๆอย่างนี้โอ้โหเจอซันอีกแล้วครับผมเจอซันอีกแล้วเพื่อนถอยครับเพื่อนถอยเจอซันงัดตัวปลอมออกมาโอ้โหตายแล้วงัดตัวปลอมออกมาโดนป้อมตีโอ้โหเสียเลือดฟรีเลยอย่างนี้มามันยังไม่ยอมแพ้เราใช่ไหมเรา2-1มาจริงๆมัน3นะตัวปลอมมันบังจริงตัวปลอมมันบังอย่าไปกลัว <laughs> ถอยดีกว่าถอยดีกว่าเอ้าไม่ถอยงัดอีกงัดอีกงัดอีกนะครับผมงัดอีกโอ้โหงัดตัวปลอมมาโคตรเสียดายเลยครับอ้าวติดเกาะหนีเลยนะครับติด speed เกาะหนีเลย <laughs> จะอยู่ทำไมล่ะครับ warp กลับบ้านนี่ครับอย่างนี้ <laughs> มาเพิ่มเรื่อยกันที่หน้าป้อมกันใหม่เริ่มสตาร์ทกันใหม่ไปที่เลนกลางกันดีกว่าเรารอบนี้อุ้ยมาขึ้นบนดีกว่ามาโอ้โหโอ้โหมันอยู่กี่ตัว3ตัวนะครับใส่เกาะหนีดีครับใส่เกาะหนีครับภาคผิดภาคม่วงขออภัยด้วยนะครับ ฮันโซแยกล่างมาน่าเกลียดมากเลยนะครับผมจริงๆเอาตัวจริงมาก็ได้ถ้านายแน่นะครับผมมาโอ้โหอย่างนี้ครับเบอร์มันอยู่คนเดียวอย่างนี้ไล่สิครับไล่สิครับอย่างนี้เบอร์มันเรา3ตัวอลูกาดมิยะนะครับไล่เบอร์มันคนเดียวโอ้โหโอ้โหลิงกังเหมือนรักเพื่อนนะครับมาสกัดให้เพื่อนโดนเราจ่วงไปงัดไปคิดว่าจะรอดไหมครับ 3-1 อ่ะให้ทายนะครับผมปาก็ให้นะครับตัวปลอมตายนะครับนึกว่าตัวจริงตายนะครับตัวปลอมก็ตายตัวจริงก็ตายนะครับผมได้ไปอีก1 kill นะครับของทีมมาโซโล่ป้อมไม่มีใครอยู่หน้าป้อมนะครับโซโล่คนเดียวเลยเราปั๊บปั๊บปั๊บติดเกาะตีป้อมเลยนะครับตีโคตรเร็วนะครับตอนแรกเราเอาของมา jungle มาเพื่อจีมาฟาร์มนะครับโอ้โหเบอร์มันเข้าหลังเรานะครับผมตายโดนป้อมตีอย่างนี้ตุ่มหายนะครับ <laughs> มาเริ่มสตาร์ทกันใหม่นะครับผมมาเรายังไม่ยอมแพ้ใส่กันไปที่ป้อมบนเหมือนเดิมนะครับต้องเอาให้ได้เอาให้ได้นะครับป้อมนี้เสร็จเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมา โอ้เจอกับเบอร์มันคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือมาตัวเดียวไหมมาตัวเดียวไหมหรือมา2ตัวเหมือนใน map จะเห็น2ตัวนะครับเหมือนใน map จะเห็น2ตัวจริงด้วยนะครับตัวเดียวก็จะตายอยู่แล้วนะครับ <laughs> ยังพาเพื่อนมากระทืบเราอีกนะครับไม่เป็นไรเกิดสตาร์ทกันใหม่นะครับเอากันใหม่เลยมาบอกเคยยั่นนะครับมาป้อมกลางไม่มีใครอยู่ติดเกาะโซโล่โอ้โหฮันโซมาครับผมฮันโซมาป้อมก็ยังเป็นของเราอยู่นะครับฮันโซโดนเรางัดมาครับตายไหมตายไหมโอ้ฮันโซติดตีนวิ่งครับผมโคตรเสียดายเลยนะครับยังไม่ได้ฆ่า skill เลยโอ้โหเหมือนคนไร้ตัวตนเลยจูล่งของเราโอ้โหเจอเบอร์มันนะครับ1-1ใส่กันไปยุบยับยุบยับยุบยับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับกับเบอร์มันโอ้โหโดนครึ่งหลอดเลยนะครับผมโอ้โหเราหายแน่งานนี้ปั๊บเขาให้นะครับหายไปจริงที่เรียบร้อยนะครับเบอร์มันอย่างรุนแรงเลยนะครับผมเราจูร่วงบางนะครับเมื่อไม่ได้ฟาร์มก็บางทันทีนะครับแล้วผมออกของไม่เป็นด้วยโอ้โหเข้ามาในวงล้อมตีทำไมเนี่ย เข้ามาทำไมในวงล้อมตีเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยคิดว่าจะรอดไหมผมว่าไม่น่ารอดนะปั๊บปั๊บปั๊บงัดนะครับงัดออกมาได้สักหนึ่งตัวไหมไม่ได้นะครับตายไปโอ้โหโอ้ตัดภาพอีกทีนะครับลิงหรือว่าเจ้าซันนะครับเข้ามาหลอยป้อมแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับไม่ทันนะครับลิงสอยป้อมไปเป็นที่เรียบร้อยจบเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับจูล่งของเราจูล่งของเราไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับมีแต่ตายกับตายนะครับผม victory นะครับเกมนี้ไปโอ้โห พากผิดพากถูกประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับมือใหม่หัดขับมือใหม่หัดพากนะครับต้องขออภัยด้วยโอ้โหได้โล่เงินนะครับดีนะครับยังได้โล่เงินยังแซงนิยะนะครับแต่ตัว